อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Online Station Mobile Game Review อีกแล้วนะครับ ก็ท่านหลอดครับอยู่กับ Soul Knight นะฮะอัศวินจิตวิญญาณ จิตหงุดเงี้ยวไม่ใช่นะฮะก็เป็นเกมจากค่าย Chilly Room ครับ แนวแนวไหนเป็นแอคชั่นแปดบิตนะฮะนี่ครับน่ามันน่าสนใจตรงที่มันเป็นแบบนี้นี่แหละอ่าคือดูเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเข้าถึงง่ายได้ทุกเพศทุกวัยแต่จริงๆเกมนี้ค่อนข้างท้าทายอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเล่นยังไง เริ่มแรกฮะทำอะไรครับ select hero ฮะคือเราจะเห็นหลายๆตัวเนี่ยเออมันมีหลายตัวนะจริงๆ แต่ว่ามันต้องปลดล็อกฮะอย่างที่เห็นครับ อย่างตัวเนี้ย Alchemist ใช้ ห้าพัน เพชรฟ้าในการปลดล็อกนะฮะซึ่งผมมีแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ลาก่อนนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ฮะอ่าอันนี้เป็นตัวของเราเอง เป็นตัวเริ่มแรกที่ทุกคนสามารถเล่นได้นะครับก็คือเป็น Knight นั่นเอง จะเห็นทางซ้ายจะเป็น ability ฮะ มีเลือดอยู่ เจ็ด หน่วย เกราะ ห้า หน่วย มานา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ้ห้าข้างล่างนี่อะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า แล้วก็จะมีทางขวาจะเป็น skill ประจำตัวคือ Dual Wield นะฮะ ก็สามารถเวลากดใช้สามารถหยิบปืนออกมารัวพร้อมกัน สอง กระบอกได้นะฮะ แต่ละตัวจะเห็นว่ามันอัปเกรดได้นะ อย่าง Knight ผมสามารถอัปเกรดเพิ่มได้ใช้ หนึ่งพัน เพชรฟ้านะฮะ อ่า แต่จะมีบางตัวอย่าง Paladin เนี่ยครับ ปลดล็อกยังไง สามสิบหก บาทจ่ายไปนะฮะ แล้วจะปลดล็อกได้ ว่าแต่ดู stat มัน จะเห็นว่าแต่ละตัว stat กับ อ่า skill จะไม่เหมือนกันนะฮะ อย่าง Paladin ดูดิ เลือดหนึ่งเอง แต่เกราะแปดนะฮะ อ่า skill Paladin ก็ absorb all damage นะฮะ สามารถดูดความเสียหายได้ในระยะเวลาสั้นๆนะฮะ อย่างนี้ Wizard ก็จะเป็นคนละรูปแบบกันวิธีการเล่นนะฮะ แต่ละตัวก็จะมีค่า unlock ไม่เหมือนกันนะครับ อืม Engineer ตั้งปืนได้นะฮะ ประมาณนี้ อ่ะ เราก็จะเลือก Knight ก่อน เพราะผมเล่นได้ตัวเดียวนะครับ อ่า มาแล้ว Knight เดินเดินเดินมาอ๋อ มีเมลด้วย Here is parcel please sign for it อ่า daily reward ฮะ ห้าร้อย G นะฮะ เราสามารถมา watch ที วี เพื่อดู ad และเอาเพชรฟ้าได้นะครับ สำหรับคนมีเวลาหน่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เข้าด่าน อ่า นี่คือ gameplay หลักๆของมันฮะ จะเป็นแนวแอคชั่น เปลี่ยนอาวุธได้นะทางฝั่งขวา ถ้าเห็น แต่ตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธเพิ่มนะฮะ ส่วนรูปสายฟ้าทางซ้ายก็จะเป็นการใช้ skill นะฮะ อ่า การเข้ามาเนี่ย dungeon เข้ามาแต่ละครั้งจะสุ่มทุกครั้งนะ สุ่มรูปแบบการ อ่า วาง วาง object หรือทั้งรูปแบบศัตรูด้วย แล้วก็จะมี อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยเคลียร์เป็นห้องๆไป สุ่มทั้งรูปแบบการวางศัตรูรูปแบบ object นะฮะ แล้วก็รูปแบบของอ่าสุ่มอาวุธที่จะได้ด้วยนะฮะ ยิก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 เอาเอาเรียง สุ่มอาวุธที่จะ drop ในในการเล่นแต่ละรอบด้วยนะฮะ เกมนี้จริงๆมีความท้าทายอยู่มากนะ โดยเฉพาะการสู้กับบอสประจำด่าน ที่มีความ เอ่อ เอายากขนาดไหน เอาเป็นว่าจริงๆผมอาจจะเล่นกากก็ได้นะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ผมยังไม่ผ่านมันเลยสักครั้ง นะฮะ เออ เนี่ยครับ อันนี้เป็นตัวกี้กี้ก่อน อ่า ยิงพยายามยิงให้หมดนะ จะเราจะผ่านเวฟ อันนี้เป็นปืนธรรมดาอยู่นะ ต้องยิงให้หมดครับ เพื่อเพื่อให้ห้องมันเปิด แต่บางบางครั้งก็จะมีหลายเวฟหน่อย ต้องพยายามนะ ยิงให้ได้นะ critical ครับ หรือตัวหนึ่ง ตายไปซะเถิด อ่า ยังไม่หมดอีกเลย โอ้โห เยอะ พอบางครั้งพอเข้าไปใกล้ๆเราจะเป็นตีระยะประชิดเอง นะครับ อ่า จริงๆก็มีอาวุธระยะประชิดนะ เชส อ่า drop อะไรได้ เอ เค มาหนึ่งกระบอก อ่า เราสามารถถืออาวุธได้สองอย่างนะฮะในการเล่นแต่ละครั้ง อ่า เอ เค มา โอเคครับ เจอประตูวาร์ป เราสามารถวาร์ปไปต่อได้ ในบางครั้งเราสามารถเลือก skill ได้ด้วย มันจะมี skill สุ่มขึ้นมาให้เลือก อ่านก่อนฮะ แล้วก็เลือก skill ที่มันที่เราคิดว่ามันเข้าทางกับเรา อะไร Immune Fire and Decrease Explosion Increase Fire Damage to Monster เอาอันนี้แล้วกัน อ่า มาด่านฉากถัดมาครับ เดินต่อเลย ไปเร็วนะฮะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปหน่อย นี่ฮะ ไอ้เขียวๆนั่นคือพิษนะฮะ เข้าเข้าไปก็จะเสียเลือดเสียเกราะ การยิงกระสุน อ่า ลืมบอกไปนะ ตะกี้ปืนฟรีเลยไม่ได้สังเกต นะฮะ จะเห็นตรง เอ เค เนี่ยเราเนี่ยเรามีเลขหนึ่งก็คือการใช้มานานั่นเอง ยิงหนึ่งครั้งมานาลดเห็นไหมฮะ เพราะงั้น ยิงรัวเกินไปก็ไม่ดีนะฮะ อ่า ผมจะเปลี่ยน Bad Spit Bad Pistol เว้ย ลิ้นพันกัน เป็น Double Blade Sword นะฮะ อ่า เอาปืน ปืนที่มาตอนแรกทิ้งไปแล้วเปลี่ยนดาบนี่ ก็จะมี ตีประชิดจะเพิ่มขึ้นนะฮะ เอาเป็นอาวุธสำหรับ การ เวลาไอ้ worship ที่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน สักการะแล้วได้อะไร ก็เกมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมสักการะไปละ เดี๋ยวมานาหมดผมจะตีประชิดได้แรงขึ้นนะฮะ อ่าแต่จริงด่านแรกๆไม่ต้องห่วงมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าศัตรูยังไม่ค่อยเก่งมากนะฮะแต่ประมาทก็ไม่ดีเพราะบางทีก็ โดนเอาเลือดไปเยอะเหมือนกัน อ่าลืมบอกไปว่าเลือด มันไม่รีนะฮะ เออเลือดนี่รี zero เลยคือมันไม่รีนะฮะเวลาผ่านฉากไป เว้นแต่เราจะ อัพ ability ที่แบบฆ่าศัตรูแล้วมีโอกาสเพิ่มเลือดมา อันนั้นก็เป็น skill สูงซึ่งไม่ขึ้นมาทุกครั้ง นะอ่าแล้วก็จะมีบางครั้งก็จะมาเจอ พ่อค้าครับ นะ ก็เก็บเงินในด่านมาซื้อของกันได้แต่ผมไม่ค่อยซื้อเพราะเงินไม่ค่อยมีนะจะเห็นว่ามันมีไอตัวหนึ่งตามต้อยๆอยู่นะไอตัวนั้นก็จะเป็นเหมือนผู้ช่วยเรา ซึ่ง ช่วยเราสู้ได้นะครับแต่บางครั้งเราเล่นๆไปแล้วก็จะไปเจอ อัศวินที่หลงอยู่ในดันเจี้ยนนะมาช่วยเราด้วยได้ นะแต่ต้องจ้างเขานะถ้าเงินไม่พอจ้างก็เจ๊งอยู่ดี นะครับจ้างไม่ได้นะอู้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 อ่า โอ้ยเกราะหมดเลยเลย อือหืออือหืออือหือ นี่ฮะ พยายามเคลื่อนที่ตลอดนะครับอุ้ยตายตายตาย เกราะจะรีอยู่นะครับ ต้องแต่ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง เวลาเคลียร์ห้องแต่ละห้องได้ก็จะได้ หีบมาซึ่งมันจะฟื้นพวกค่ามานา ของเราเนี่ยครับ ต้องเคลื่อนที่ครับ แต่ก็ต้องมีสติในการเคลื่อนที่นิดนึง โอ้โอ้ผมเคลื่อนที่แบบนี้เออลืมบอกไปนี่เป็นข้อเสียของเกมนี้เลยคือผมคิดว่าการที่มันอ่าเราต้อง active กับการเคลื่อนที่ตลอดเนี่ยทำให้อ่ามือถือครับ ควรจะเป็นมือถือรุ่นที่หน้าจอ touch screen ค่อนข้างดีนิดนึง นะฮะเพราะถ้ามือลื่นปุ๊บหรือจอเริ่มมันปุ๊บหรือว่าถ้า touch screen มันไม่ค่อยดีเนี่ย อ่ามันเสียอารมณ์มากเลยนะแล้วเกมจะยากขึ้นมาแบบไร้เหตุผลมาก นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงเช็ด ใช้เสื้อเช็ดจอ ไม่ไหวนะฮะโอ้มีแอ็กซ์มา ไม่เอาแล้วกันชอบดาบมากกว่า นะบางคนบอกมีแอ็กมาต้องปั่นหัวปั่นนะฮะไม่ใช่คนละเกมนะฮะโธ่แบบนี้ก็เล่นได้เลย โอ้นี่ สีเขียวครับกันบลัสเตอร์ ผมทิ้ง เอ เค เลยสีเพราะสี item เนี่ยก็จะบ่งบอกความหายากและความเจ๋งของมันนะสีเขียวจะดีกว่าฟ้าเอ้ยสีเขียวจะดีกว่าขาวแหละแล้วสีฟ้าก็จะดีกว่าเขียวอีกที อุ้ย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 ติดพิษติดพิษติดพิษอย่าไปยุ่ง นี่ เหมือนปืนเขียวนี้เป็นปืนพิษหรือเปล่าอู้นินจา อืม นะฮะ Energy Pot เก็บฟื้นมานาไป เลือดเหลือสี่ฮะ จากเจ็ด มีแววเจ๊ง ซึ่งผมก็เจ๊งตลอดแหละ <laughs> อ่า อ่า ได้เลือกพลังอีกรอบนะ No extra damage when shield broken ลดราคาของ Release Radiant But when shield is down อ่ะ นี่แล้วกัน ไป ไปต่อนะฮะ ด่านหนึ่งขีดห้าจะเจอบอสนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมยังไม่ผ่านสักที โอ้โห อันนี้โหดใช้ได้ ป้อมปืนก็ระวังนะ แล้วก็จะมีพี่อ้วนที่ยิงยิงกระสุนได้รัวมาก โอ้ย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  นินจา นินจา โอ้ โอ้ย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  นินจาต้องระวังฮะ มาทีเข้ามาพร้อมกับกระสุนแบบเป็นกูรุสเลย นะฮะ มีป้อมปืนนี้ด้วยนะ โอ้ยนั่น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 หลบให้ดี การใช้สภาพแวดล้อมก็ เป็นข้อดีฮะ อย่างหนึ่ง ซึ่งสมควรใช้ shotgun galaxy อ่ะผมเปลี่ยนดาบเนี่ย เป็นปืนอีกอัน ดีปะวะ โอ้แต่ shotgun ใช้ใช้สามเอ็ม ผมเปลี่ยนกลับมาเป็นดาบแล้วกัน เอาเอา เอา Gunbuster ทิ้งแล้วกัน เผื่อเผื่อ ไม่มีกระสุนนะฮะ อาวุธประชิดค่อนข้างสำคัญอยู่เหมือนกัน เหลืออีกห้องหนึ่งผมเป็นประเภทโรคจิตครับ ต้องสำรวจให้หมดนะ ถึงแม้มันจะนำพาไปสู่ความตายก็ตาม State of the Sorcerer Warship สิบแปด ได้อะไรไม่รู้เหมือนกัน เลือดก็ไม่เพิ่ม ทำเพื่อใคร นะฮะ แต่เรารีบไปดีกว่าฮะ สิบนาทีแล้ว คลิป โอ้โห ด่านบอสฮะ สุดท้าย ไม่สุดท้ายหรอก จริงๆมันยังมีต่อแหละ แต่ผมตายด่านนี้ทุกที เป็นด่านสุดท้ายของผม <laughs> มาดูกันว่ารอบนี้จะรอดหรือเปล่านะ คิดว่าคงไม่น่ารอดอยู่ดี <laughs> เลือดเหลือสี่หน่วย สี่นอ เออ เอ้ย shotgun เว้ย เอ้ย อย่ามายุ่งกู อืม shotgun รู้จักลูกซองไหม ลูกซอง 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 นี่ มีสองทางเลือกให้ไป ขึ้นบนก่อนละกัน ใจ ลูกซอง โอ้ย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  ติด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  ลูกซอง ลูกซอง นี่นอน จับไป ลูกโอ้ยมีอีกเหรอ เกลียดไอ้ตัวอ้วนนี่มากเลย โอ้ โอ้ เกราะแตกเหลือสาม เออ เลือดเหลือสามฮะคุณผู้ชม โอ้มานาเหลืออีกร้อยกว่าโอ้ยิงแล้วเหรอ โอ้ยนี่ยิงโอ้ย ไม่ไม่ดีเท่าไหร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 ่ ไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่อืม อืมโอ้ผมลืม ผมลืมใช้ skill ทำแท้ๆ เจอห้องบอสแล้วฮะไปห้องบอสเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว นะ shotgun กาแล็กซี่พร้อมเราพร้อมจะตายกันมานานแล้ว นี่ฮะ Grand Wizard นะฮะล็อกมากเพลงเปิด skill ก่อนเลยไอ้โอ้โหเป็นไงไปโอ้โห เป็นไงฮะ โหดมากเอาผมรีวายสักรอบแล้วกันโอ้โหรีวายมาก็ นะฮะ กดกดรีวายแล้ว คือมันใช้ ต้องใช้อันนี้ค่อนข้างเยอะมาก อู้อู้อุ้ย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  อื้อหือผมรอกรอบแป๊บนึง ไม่ไหวจะเคลียร์ โอ้เลเซอร์เลเซอร์อือหือ อือหืออือหือ อือหือ โอ้เป็นเกมที่ระทึกมากจริงครับ โอ้โห เจ๋งดิ นี่นะฮะตายตรงนี้ตลอดนะตรงนี้ก็จะเป็นสรุปสถิตินะฮะในการเล่น ครับแล้วก็ได้เพชรฟ้ามา สองร้อย ประมาณนี้ฮะสำหรับ Soul Knight นะฮะก็ถือเป็นเกมผมว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างท้าทายมากๆในการเล่นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ อ่ามันไม่ค่อยหนักเครื่องนะผมว่าด้วยความที่มันเป็นกราฟิกอย่างนี้ทำให้ อ่าไม่หนักทั้ง ทั้งระบบทั้ง หน่วยความจำนะฮะอาจจะมีหนักหน่อยตรงทัชสกรีนต้องดีสักนิดนึงนะฮะนอกนั้นก็ ไม่มีปัญหาอะไรผมว่ามันก็เป็นเกมเล่นได้เพลินๆนะฮะสำหรับ Soul Knight สนใจไปโหลดกันได้ครับทั้ง iOS และ Android นะฮะสำหรับวันนี้ Online Station Mobile Game Review ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ